หรือบายพาส ชั้นที่ 3 จากด่านตม.มุกดาหารไปที่บ้านโพนทราย ตามทางหลวงหมายเลข 12 แล้วก็เชื่อมกับทางหลวง 212 ดูสภาพอันนี้เป็นสะพานข้าม ทางหมู่บ้านนะครับ ความคืบหน้าไปกว่า 90% แล้วนะครับ บายพาสหรือเส้นเลี่ยงเมือง ชั้นที่ 3